ก็นะครับเทปนี้นะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็ได้พื้นที่นะครับเป็นตลาดนัดนะครับผมผมก็อย่างที่บอกนะครับสอนนอกสถานที่นะครับไม่ต้องถามเรื่องสนามนะครับเราจะใช้พื้นที่ที่เป็นบ้านเกิด แล้วก็อำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆนะครับของคนเรียนเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องกลวยเรื่องอุปกรณ์การสอนนะครับผมจะพกไปเองครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจเรียนนะครับถ้าสนใจจะเรียนกับครูต้าจริงๆก็โทรเข้ามาได้นะครับผมโทรเข้ามาได้เลยเอาเฉพาะท่านที่สนใจจะเรียนจริงๆนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าอยู่ไกลใกล้ยังไงนะครับมาคุยกันก่อนนะครับไลน์มาได้นะครับแอดไลน์ที่ ที ดับเบิล เอ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ สำหรับรถวันนี้ก็เป็นรถของผู้เรียนเองนะครับที่จอดอยู่ในบ้านตอนที่ถ่ายแรกๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามผลงานของครูต้านะครับถ้ายังไงถ้าชอบการสอนสไตล์ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มจะสอนเลยนะครับ
รู้สึกจังไดบุ
รู้สึกยังไงบุดิ
ตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นเอาไปนั่งเลยครับฝั่งนั่งข้างหน้าเลย
ตื่นเต้นหลาย
ยังไม่ได้หัดได้ขับเลยนะครับเริ่มตื่นเต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้เรียนก็อยู่ในรถเรียบร้อยนะครับ ก็จะสอบถามก่อนนะครับเรื่องการขับ ตอนแรกนะครับที่ได้ติดต่อเข้ามาเรียนก็ ขับรถเป็นเป็นบ้างไหมครับขับรถเป็น พอเป็นบ้างไหมครับหรือว่ายังไม่เคยจับมาก่อนต้องอธิบายก่อนเพราะว่าผู้เรียนแต่ละคนนะครับก็ตามที่ดูมาก็คือบางคนก็ไม่เป็นบางคนก็คือเป็นมาบ้างแล้วนะครับก็เลยอยากจะถามว่าพื้นฐานต่างๆเกี่ยวกับรถออโต้นะครับที่เป็นกระบะตัวนี้นะครับเรารู้อะไรเกี่ยวกับรถบ้างนะครับ
ค่ะ
อธิบายให้ฟังให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าก่อนมาเรียนนี่เป็นยังไงบ้างเป็นอย่างจังไดมาเรียนอ่า
อ๋อฮะ แบบขับแล้วขับแล้วรถแล้วบ่มั่นใจก็เลยได้มาเรียน
อ๋อแต่ว่าได้ได้ขับอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ได้ขับก็โดนๆกลับมาขับเทื่อนึงอะค่ะ
อ๋อปกติอาศัยอยู่ที่ไหนครับ
เยอรมันค่ะ
อ๋อเยอรมนีนะครับโอเคครับ
อืม
วันนี้นะครับก็เป็นรถของผู้เรียนอย่างที่ผมอธิบายตั้งแต่ทีแรกนะครับก็น่าจะรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์รถบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไป ลองสอบถามกันแบบสดๆนะครับนี่คือเรียลลิตี้นะครับไม่มีการบอกอะไรยังไงเพราะว่าถ้ามีพื้นฐานอยู่แล้วก็จะเริ่มถามหาพื้นฐานก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปถามด้านนู้นกันนะครับ ก็ตามที่ที่มีคนกล่าวมาว่าขับรถเป็นแล้วไปเรียนเฮ็ดหยังนะครับเรามาดูว่าเป็นแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับรถคันนี้การสตาร์ทนะครับลองลองดับสตาร์ทลองดับเครื่องดูครับ ลองดับเครื่องดู
ต้องเหยียบไหมคะไม่เนาะ เหยียบดับใช่ไหม
เอาตามความรู้สึกของตัวเองต้องเหยียบต้องเหยียบอะไรไหมครับ ต้องเหยียบอะไรไหมก่อนจะดับเครื่องยนต์
ไม่นะ
<laughs> อ่าโอเคดับครับดับเออใช่ใช่
ใช่ไหม เพราะเราไม่ได้เข้าเกียร์ไง
ครับ นี่ก็ดูกันง่ายๆตั้งแต่ทีแรกนะครับถ้าขับรถเป็นจะมีความมั่นใจในตัวเองเรื่องของการใช่ไหมใช่ไหมครับผมพูดถูกไหมอย่างน้อย
ใช่ ก็ไม่ได้จับเลยไงยังจับมายังไม่ได้จับอือใช่
ใช่อย่างอย่างน้อยก็คือจะจะพูด พื้นฐานครั้งแรกได้ค่อนข้างมั่นใจว่าอ่ะสตาร์ทต้องแบบนี้นะอะไรอย่างนี้อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทขั้นตอนทำยังไงครับสตาร์ทขั้นตอนทำยังไงอันนี้คือถามจาก
สตา ร์ท
เขามีพื้นฐานแล้วนะครับ ทำไงต่อครับ
สตาร์ทเนี่ย เราต้องเหยียบเบรกไหม
แล้วเขาเขาว่ายังไงล่ะตอนตอนที่
เอาที่ที่เรียนคือเหยียบเบรกก่อนไง
อ่าในรุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบนะครับในรุ่นนี้อ่าใช่
ไม่ต้องเหยียบเนาะปกติพ่อพ่อดูพ่อดูในยูทูบไม่ไม่ไม่เหยียบไง
ครับมันก็มีบางรุ่นที่ต้องเหยียบบางรุ่นที่ไม่ต้องเหยียบนะครับ
เนาะ ไม่ต้องเหยียบเนาะสตาร์ทไม่ต้องเหยียบ
อ่าในลอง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 ดูก่อนครับลองดูที่ตัวนี้ก่อน
แต่นี่ต้องอยู่กับเพเนาะ
ครับตัว P จอด
ค่ะ
ดูนะครับว่าจะทำถูกหรือเปล่านี่คือเป็นสดๆนะครับเพราะเพื่อจะได้แนะนำให้ถูกต้องนะครับ หลังจากที่ผู้เรียนนั้นเห็นว่ามีประสบการณ์ขับแล้วก็พอรู้เรื่องรถบ้างเราก็จะลองให้เขาทำดูว่าที่เขารู้มาเนี่ยมันโอเคไหมโอเค สังเกตว่าการสตาร์ทมีการบิดกุญแจไว้นานเกินทั้งๆที่มันติดแล้วนะครับอันนี้ก็มีแรงมีการตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับก็โอเคไปแต่ผมจะแนะนำให้มั่นใจเลยนะครับต่อไปถ้าเราจะสตาร์ทรถเราจะต้องบิดกุญแจให้เป็นขั้นเป็นตอนก่อน อันดับแรกคือเสียบใช่ไหม
ค่ะอือฮึ
เสียบเสร็จหมุนมาที่ตำแหน่ง on ก่อนมันจะมีตำแหน่ง on อยู่เห็นไหมครับ
ไหนไหน
เห็นไหมครับ on เห็นไหม
อือหือ
นั่นแหละ มันจะมีระบบไฟขึ้นนะครับถ้ามัน on สังเกตได้ง่าย
ออนก็คือไฟขึ้นเนาะหมุนหมุนหมุนครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่ แล้วเปิดระบบไฟก่อนใช่หมุนเนี่ยครับ
เดี๋ยว
มันจะเป็นหนึ่งระดับหนึ่งระดับสอง
อ๋อระดับสองนี่จะเป็นออน
ใช่ระดับสองระดับสามคือสตาร์ทแล้ว
ระดับสามสตาร์ทโอเค
ทีนี้เราสังเกตได้ง่ายจะมีพวกไอ้พวกไฟเนี่ยครับขึ้นเห็นไหมพวกสีแดงๆพวกอะไรเงี้ยนั่นหมายเรียกว่าระบบไฟเตรียมพร้อมที่จะให้เราสตาร์ท
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ประมาณห้าวินาทีนะครับประมาณห้าวินาทีแล้วก็ให้ปิดแอร์ก่อนตอนนี้
ห้าห้าวิอืม
แอร์มันเปิดอยู่ให้ปิดก่อนครับ
ติดแอร์
ปิดทั้งหมดเลยอ่าโอเคตัวนั้นด้วย ตัวเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับพัดลม
เนี่ยเหรอ
อ่าครับปิดเลยปิดให้หมดเด้อโอเคเสร็จแล้วมาสตาร์ทได้เลยถูกถ้าถ้าถูกมันจะไม่ออกนะครับ
ใช่ไหมถูกป่ะ อ๋อค่ะอือฮึ
มันจะไม่มีลมอะไรออกตรงนี้อ่าสตาร์ทได้เลยครับ หมุนสตาร์ทไปทางขวาพอติดแล้วปล่อยมือได้เลย โอเคพอแล้วครับพอชึ่งปุ๊บเนี่ยบางรุ่นติดยากบางรุ่นติดง่ายก็ไปปรับอีกนะครับถ้ารถใหม่ก็จะติดง่ายถ้ารถเก่าก็ติดยาก
ถ้าติดปุ๊บเราปล่อยได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าติดรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงตุ้มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเออถ้าติดแล้วปล่อยเลยไม่ต้องไปแช่มือไว้นะครับเดี๋ยวไดสตาร์ทไดชาร์จอะไรจะมีปัญหาไปในอีกนะครับ
เหรอ อ๋อ
ทีนี้เรามาดูข้างล่างเมื่อกี้เราสตาร์ทเราจำได้ไหมว่าเราไม่ได้เหยียบอะไรนะครับ
ใช่
แต่ผมก็จะแนะนำอีกว่ารถบางรุ่นจะต้องเหยียบ
เบรกอะนะ
ถึงถึงใช่จะต้องเหยียบเบรกถึงจะสตาร์ทได้แต่รุ่นนั้นจะต้องสตาร์ทเป็นระบบไฟฟ้านะครับที่เขาจะมีการทำเพิ่มเติมขึ้นมา
อ๋อ อืม
ในรุ่นนี้ไม่มีก็ไม่ต้องเหยียบอะไรก็สตาร์ทติดได้เลยทีนี้นะครับก่อนเราจะไปมันมีสองอย่างอยู่ข้างล่างนี่เราจะใช้กี่เท้าครับ
อืม ใช้เท้าเดียวค่ะ
อ่าใช้เท้าเดียวนะครับไหนลองเหยียบดูครับลองเหยียบดูลองเหยียบเบรก อ่าปล่อยเบรกเท้าระยะการนั่งไกลไปไหม
ใช่
เข็มขัดไม่นิรภัยรัดหรือยังนะครับเตรียมพร้อมด้วยครับเตรียมพร้อม ตอนนี้เราจะขับจริงเลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานพอมีอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวก็จะดูกันนะครับค่อยๆดูกันไปก่อนเพราะว่าไม่มีความมั่นใจนะครับพอเป็นไปได้แต่ว่าจะต้องลุ้นตลอดเวลาเราจะต้องไม่ต้องลุ้นนะครับเราจะต้องเอาความมั่นใจมาด้วย อันนี้รัดเข็มขัดหรือยังครับ
เอาใช่ไหม
<laughs> ดูขนาดรัดเข็มขัดยังไม่ถูกเลยนะครับ
เอาจริงเหรอ
มันมันต้องรัดผ่านผ่านตรงนี้ไปครับอ่าแล้วก็ดึงตัวนู้นไปใส่ทางทางฝั่งโน้นไอเนี้ยอ่าโอเคครับ อ่าแล้วครับน่าจะตื่นเต้นอยู่นะครับตอนนี้โอเคนะครับโอเคแล้วนะ เสร็จแล้วก็ลองดูวัดระยะนะครับการนั่งนะครับปรับจับพวงมาลัยให้ให้ให้เราถนัดนะครับเอาตามที่เราถนัด ระยะโอเคไหมครับ
ไกลหรือใกล้ฮะ
พอดีไหมเราเราดูแขนเรายืดเกินไปไหมครับ ถ้าแขนไม่ยืดก็แสดงว่าพอดีแต่ถ้าแขนมันยืดแสดงว่ามันไกลไปอ่าโอเคครับ
น่าจะ
อ่าโอเคลองวางตำแหน่งแขนแขนมันจะต้องไม่ไม่ยื่นออกไปเกินไปครับ
ไม่ยืดเนาะ
มันจะพอดีการนั่งเราจะไม่เหนื่อย
น่าจะโอเค น่าจะ
การเหยียบก็จะไม่ยืดขาไม่ยืดเท้าไปมากมันก็จะทำให้เราเหนื่อยถ้าตอนนี้นะครับเวลาเหยียบเราจะต้องไม่มามองนะครับมันมันไม่ต้องมองไปดูข้างล่างว่าเราเหยียบอะไรเราจะต้องสุ่มให้ได้ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
สุ่มทำอ่าลองลองดูตามเสียงนะครับอันนี้เราเหยียบอยู่ที่เบรกนะครับตามองไปข้างหน้านะครับตามองไปข้างหน้าเอาเร่งคันเร่ง เอานิดพอประมาณ อันนี้แรงไปไหม
แรงไปเหรอ
ได้ยินเสียงเครื่องไหมว่าแรงไหมอ่าอ่าโอเคครับเอาอีกทีนึงครับ
อ๋ออ๋อ แรงไปเหรอ
ดูรอบที่ตรงเนี้ยสักประมาณไม่เกินเลขสอง ดูนะครับว่าเท้ากับเท้ากับการสังเกตจะสัมผัสกันไหมนะครับ โอเคครับโอเคดีครับดี โอเคคงตัวอยู่ที่เลขหนึ่งครับลองเร่งไปที่เลขหนึ่งตำแหน่ง เอ่อไม้ไม้วัดรอบไปที่ไม่เกินเลขหนึ่ง ดูเท้ากับการ อ่ากับการกะนะครับเบื้องต้นเนี่ยดูตรงนี้นะครับ วัดรอบ อ่าขึ้นไปที่หนึ่งครึ่งครับ คงที่ด้วยนะครับคงที่ด้วย เลขสองครับ โอเคถอนครับถอนออก ถอนแล้วถอนออกมาเลย ปล่อยทันทีครับ
อ๋อปล่อยทันที
โอเคโอเคประมาณนี้นะครับซึ่งเวลาขับเราจะไม่ได้มาจ้องที่ตรงนี้เราจะใช้การสุ่มการสังเกตเอานะครับ
<laughs>
อ่าในลองเร่งธรรมดาทั่วไปตามองไปข้างหน้านะครับเร่งคันเร่ง เอาพอประมาณ อ่าโอเคครับปล่อยเหยียบเบรกครับ คันเร่งครับ เบรกครับ โอเคคันเร่งครับ เอาละพอแล้วครับทีนี้วางเท้าปกติข้างล่างนะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องพวงมาลัยแล้วก็อุปกรณ์การใช้งานอย่างอื่นนะครับไฟเลี้ยวเวลาจะเลี้ยวเปิดทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะ
อลองใช้งานครับ
ซ้าย
อันนี้ยังเปิดไม่ถูก
เอา
ยังไม่ถูกครับโอเค
เอาเหรอไม่
มันจะต้องล็อกตำแหน่งด้วยนะครับมันมีวิธีการใช้งานที่สองแบบแบบแรกก็คือแบบใช้งานทั่วไปคือเคาะขึ้นเคาะขึ้นเคาะขึ้นแต่นี่คือล็อกใช่ไหมล็อกนี่คือมันทำงานอัตโนมัติ
ค่ะ
แต่ว่าการเคาะคือมันจะใช้งานชั่วคราว
อืม สงสัยตื่นเต้นละมั้งปกติจะเปิด
อ่าครับใช่เห็นไหม
จะได้ตลอดนะเนี่ยเอาจริงๆ
<laughs> นั่น นั่นนั่นแหละนั่นแหละโอเคไม่เป็นไรครับ
ถ้าขับอือฮึ
เลี้ยวขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เอาละปิดไฟครับ
เออ
ทีนี้ค่ำมืดมาจะเปิดไฟหรี่ทำยังไงครับ ไฟหรี่หน้ารถไฟหรี่
ไม่รู้เหมือนกันหมุนหรือดันฮะ
ยังยังไม่รู้เนาะเพราะว่าอ่ะตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้
ไม่ไม่ยังไม่ เอาไฟหลีทางนี้เหรอ
อ่า หมุนหนึ่งครั้งไปข้างหน้านะครับ
ข้างหน้า
หมุนครับโอเคจริงๆแล้วถ้าเปิดตรงนี้ด้านหน้าเวลากลางคืนมันจะเริ่มไฟหน้าปัดจะเห็นใช่ชัดเจนแต่ตอนนี้มันเป็นกลางวันจะปรับอัตโนมัติ
มี อ๋อจ้ะ อือฮึอือฮึ
อ่าหมุนหมุนเปิดไปด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟเปิดเปิดไฟหน้ารถนะครับจำด้วยนะครับทุกคันเลย ถ้าต่างประเทศอาจจะอยู่ฝั่งโน้นนะมันจะสลับกันไปอยู่ไอ้ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้ไอ้ระบบไฟไปอยู่ฝั่งโน้นมันแค่สลับกันแค่นั้นแหละครับ
อือฮึ ค่ะอือฮึ ค่ะ อือฮึอือฮึ
โอเคปิดกลับมาครับเวลาเลิกใช้งาน
อ๋ออันนี้ก็หมุนกลับ
เอาละโอเคถูกต้องครับ
กลับ
แค่นี้แหละ โอเคนะ
หมุนกลับ
อ่าฝั่งนู้นนะครับปัดน้ำฝนถ้าต้องการฉีดน้ำฝนลองทำยังไงเอ่ย
ไม่รู้นะ
ลองดันเข้าหาตัวเองครับ
อ๋อ
ดันตรงเข้าหาตัวเอง อ่าโอเค
อ๋อ
เอาทำไปครับอย่าตื่นเต้น
ไม่ไม่แล้ว
<laughs> กดไว้ด้วยครับกดไว้ด้วยกดไว้ด้วยอ่าห้าวิสิบวิว่าไปอ่าโอเคครับพอก่อน
ดันขนาดไหน อ๋อต้องกดด้วยอือฮึ อ๋อ
อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมดูไปนะครับว่าประมาณไหนรถแต่ละคันไปลองทำดูเอาลองทำครับ อ่าลอง วิธีการทำคือใช่วิธีการทำคือผลักมันเข้ามาหาตัวเองนะครับกดกดดันเข้ามาหาตัวเอง
อ๋อเราเรากดไว้เนาะ อืม
อ่าประมาณนั้นนะครับเมื่อมันเมื่อมันปิดก็คืออัตโนมัติอยู่แล้วแต่ถ้าฝนตกเราต้องเคาะลงเหมือนไฟเลี้ยวเคาะลงหนึ่งครั้งครับ เบา
ฝนตกเคาะลง
ๆโอเคอันนี้จำเลยนะครับเวลาฝนตกถ้าไม่ไม่แรงมากก็จะทำงานแบบช้าๆดูนะเมื่อกี้ไปปิดหรือยังยังใช่ไหม ปิดหรือยังเมื่อกี้
เคาะลงค่ะยางยางยาง
อ่าโอเคนี่นี่คืออัตโนมัติแบบช้าสุดนะครับทีนี้ก็เอาปานกลางนะครับลงอีกครั้งหนึ่ง
ยาง อือฮึ
อ่าสังเกตดูว่าเร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้นนะ
อ่าอีกระดับหนึ่งครับ โอเคนี่คือระดับสามซึ่งฝนตกแรงมากเอาปิดทั้งหมดครับ
อือฮึ จ้ะ
ทีเดียวเลยขึ้นเลยอ่าโอเค
สาม
แค่นั้นนะครับประมาณนั้น
ถ้าฝนตกต้องใช้ระดับนี้เหรอคะแล้วถ้าฉีดกระจกนี่เมื่อกี้คือ
ครับ ใช่ใช่ก็คือ ดันเข้า
อะไรนะดันเข้าเหรอ
กดดันเข้าหาตัวเองนะครับ
อ๋อดันเข้ากับกดลง
โอเคโอเคไหนลองซ้อมบีบแตรดูซิบีบแตรรถยนต์ดูซิ อ้าวนั่นแหละนะครับวิธีการเตือนรถยนต์เนี่ยเราใช้ดังได้แต่เตือนคนเนี่ยดังเขาด่าอ่าเราจะต้องใช้การเคาะ
มันดังไปเนาะ
นะ
อ๋อ
ครับครับใช่ใช่
เหรอ
อันนี้คือการเรียกคนการเตือนคนเออเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าระยะไกลเนี่ยนู่นตรงนู้นนะครับเราเราใช้ดังได้แต่ถ้าระยะใกล้เราใช้การเคาะมันจะไม่โดนด่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าเอ๊ะดีดทำไมอะไรยังไงสงสัยนะครับเขาจะหาว่าเราไปอะไรเขานะครับทีนี้ เรื่องอุปกรณ์ต่างๆพอรู้แล้วนะครับเอาเปิดไฟเลี้ยวขวาเราลองหมุนพวงมาลัยทางด้านขวามือตัวเองนะครับ เลี้ยวขวาหมุนไอ้ข้อลงครับข้อลงโอเค แล้วก็หมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบด้านขวา อันนี้คำหาพื้นฐานของผู้เรียนนะครับว่าเขาจะวัดยังไงถึงจะรู้ว่าพวงมาลัยหนึ่งรอบ
ใช่ไหม
วัดตรงไหนครับว่าเป็นหนึ่งรอบ สังเกตยังไงครับ
ก็ตรงข้าม ตรงข้ามหรือเปล่า หนึ่งรอบนี่คือนี่ตรงข้ามนี่ไหม
แล้วมันถึงหรือยังครับมันยังภาษาอีซูยังอ่านไม่ออกแสดงว่ายังไม่ครบ
ไม่รู้ไม่ไม่รอบใช่ไหม
ครับมันมันต้องอย่างนี้ครับอ่า
อ๋อ ถ้ารอบต้องมาอย่างนี้
ใช่ถ้ารอบนึงต้องอ่านภาษา
อ๋อต้องอ่านภาษาด้วย
ชื่อยี่ห้อรถออกนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับเมื่อกี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเสร็จแล้วเราหมุนซ้ายกลับไปเช่นเดิมครับหนึ่งรอบเท่ากันมันก็จะปิดไฟอัตโนมัติ เห็นไหมครับมันดันแต้งขึ้นมาเห็นไหมแล้วก็อีซูตรงเหมือนเดิม
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าล้อตรงนะครับถ้าเราออกมาดูด้านนอกนะครับก็จะเห็นว่าล้อนั้นตัวล้อเก็บเข้าไปในรถนะครับ เนี่ยนะครับ นี่เป็นการสอนพื้นฐานอยู่นะครับผู้เรียนยังตื่นเต้นเรายังทำอะไรต่อยังไม่ได้นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าท่านจะสอนวิธีการไหนก็แล้วแต่วิธีการของท่านนะครับแต่ท่านชอบตาการสอนสไตล์ของครูต้าก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ติดตามตอนถัดไปนะครับ